วันแม่มีปีละหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็เวียนมาบรรจบ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หนุ่ยนะคะในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลฉลองและเป็นทั้งแม่นะคะ ก็ขออำนวยอวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีลูกที่สมบูรณ์แบบ และเป็นขวัญกำลังใจเป็นตัวอย่างให้ลูกตลอดไป และก็ขอให้ลูกทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีอนาคตที่ดีงามค่ะ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางธนพร องค์สันติภาพ นายกเทศมนตรีตำบลฉลอง พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เทศบาลตำบลฉลอง คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลฉลอง ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น
วันนี้ไม่รู้หรอกว่าเขาจะฟังรู้เรื่องไหมเพราะเขาแค่สี่ขวบ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำได้ไหมว่าแม่คนหนึ่งเคยพูดอะไรถึงเขา แต่สิ่งที่อยากจะบอกเขาก็คือ ลูกไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ขอแค่ลูกเป็นเด็กดีเติบโตและอยู่อย่างมีความสุขในสังคมใบนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ลูกเติบโตลูกออกไปใช้ชีวิตของลูก ลูกเจอกับความผิดหวังเสียใจท้อแท้ ให้ลูกหันหลังกลับมา ลูกจะรู้ว่า จะมีแม่คนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ รอกอดลูกปลอบลูกพร้อมที่จะเป็นแรงผลักดัน ให้ลูกเติบโตไป ในสังคมนี้ต่อไป ผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่รักหนูมากที่สุดแล้วจะอยู่วันตรงนี้ กับหนูจนหมดลมหายใจ เพราะหนูคือแก้วตาและก็ดวงใจของแม่ รักลูกมากนะคะ
พี่นะคะถามทุกท่านได้เลยไม่ว่าประชุมจะยังไงหรือกำลังพูดไมค์ประชุมอยู่ถ้าลูกโทรมาพี่วางไมค์ทันที รับทันที นะคะเพราะพี่มองว่าที่สุดในชีวิตเราคือลูกเรา เป็นทรัพย์สินอันมีค่าที่สุดสำคัญที่สุดในชีวิตพี่จะพูดเสมอว่าผัวเมียมาจากไหนกันไม่รู้มารักกัน แต่ลูกเป็นสมบัติเรานะคะเขาจะถูกจะผิดเขาลูกเราก่อนหน้านี้พี่ก็เคยพูดว่า เราห้ามโกรธลูกนานให้อภัยให้เร็วที่สุดเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งทุกอย่างให้ลูกนะคะพี่ขอแค่นี้และท่องอยู่เสมอนะคะว่า ลูกคือสมบัติเราที่มีค่าที่สุดอย่างคุณแม่พูดเมื่อกี้ นะคะแค่เรารู้ว่าเราท้องเนี่ยสามีไม่รู้หรอกความรู้สึกมันเป็นยังไงแต่เราจะลุ้นทุกวัน แข็งแรงไหมไปอัลตราซาวด์จะกินอะไรต้องระวังทุกอย่างต้องมาลุ้นอีกครบสามสิบสองไหม นะคะออกมาหน้าตาเป็นหน้าตาเป็นยังไงและหลังจากนี้จะอยู่สังคมยังไง และแม่เนี่ยเหมือนสักประมาณห้าเดือนใช่ไหมสี่ห้าเดือนเขาเริ่มขยับเนี่ยเราจะลูบทุกวัน แล้วเราก็จะลูบและให้ความอบอุ่นเขาทุกวัน แม่เนี่ย เหนื่อยนะเหนื่อยมาก แต่เรามีความสุขและเราไม่ได้มองว่านั่นคือสิ่งที่เหนื่อยลูกตื่นมาตีหนึ่งตีสองปวดท้องร้องใครอุ้มก่อนแม่เจ็บไข้ไม่สบายไหมลูกหิวนมไหมลูกนะคะแล้วพี่จะให้ความสำคัญกับวันแม่มาก พี่จะอยู่ตรงไหนไม่รู้พี่อยู่พังงาพี่คนพังงาพี่ต้องกลับไปหาแม่ ลูกพี่ก็เหมือนกัน นะคะ กอดหอมให้ในสิ่งที่เราให้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดให้ให้เขารู้จักความดี ให้ให้เขารู้จักการให้ และให้สิ่งต่างๆที่เขาต้องอยู่ในสังคมได้ในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านที่เป็นผู้ปกครองเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ ต้อง ให้ความสำคัญเขาให้ความรู้เขาให้รายละเอียดเขาในสิ่งที่ดีๆและเขาจะได้ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดจากท่าน นะคะ
แม่ฉันลืมตามาเป็นครั้งแรก ฉันแสนแปลใจอีไทยสาร จ้องฉัน มองฉัน กดไปมา พูดแต่ว่า เออเห นอน ใครรักใคร เรียกฉันว่าลูกลูก แต่ปลาถูกมากกว่าใคร ในโลกล่า ให้สมอง ให้รู้ความรู้ ให้วิชาแต่มีค่า เกินกว่าใคร จะให้กันจะเป็นใคร ที่ไหน ต้องเป็นแม่ ให้รักแท้ ดูแล ไม่แปรผัน เป็นผืนน้ำเป็นแผ่นฟ้า คอยคุ้มกันฉันรักแม่ ทุกวันขอสัญญา ขอให้แม่ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ